นี่อันนี้ เอามันคือว่าเขา
เสียบอีหยังมั่วมากเลยนี่เนี่ย
คนละอันเหรอ เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คเบิ่งสาวสาวให้เอ่ยกัน บีซีโก เธออยู่บ้านหลังเตออันโออา จันนอนนาเรียเรียงถึงหนู อนาคตของน้องเป็นครู อยู่ เส้นเศร้าใจ เธอไปราฉันไปเรียนเธอไปเรียนฉันไปนำหน้าเศร้า ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ก็ได้เปิด
บอ ได้ยินบ่จ้ามือเจ้าจ๋า
มันไม่เป็นเสียงไหม
แมน
มันเป็นเสียงลำโพงโทรศัพท์
เปิด เปิดอยู่
ได้หรอ
ได้ยินเสียงอยู่นะพี่เจ้านะเอาเดี๋ยวพี่เอาลองไปอีกทีนึง พูดนี้
เร็ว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 
ได้ยินบ่จ้ามือเจ้าจ๋า
นั่นแหละ
ได้ยินสิ ของมึงดีเลยแฮง
ดีเลยมากเลยนะของเธอ
ได้ยินเสียงอยู่นะพี่เจ้านะเอาเดี๋ยวพี่เอาลอง พูดนี้
มันเป็นเสียงไหมอ่ะ เสียบถือบ่
อันนี้เข้าแล้ว รอค่ะ รอค่ะ อย่าฝ่าเด้อ โหยว่าบ่ถูกต้อง
เสียงไหมอ่ะ
อย่าฝ่ามันยังไม่ทันเอ่ยยังไม่ทันได้ไปฮอดบางเนี่ย ได้ยินจ้า อันนี้เข้าแล้วโอเค
เออ แจ้งว่าเป็นหม่องนี้แล้วล่ะ
เสียงเข้าแล้วนะคะพี่เจ้าเนาะ กระสังลางเถื่อคืดมาเอาจังใดดี นอกับความหักเขา บางมือนางเศร้า
โรตีซ่า
เว้าก็ยันคนซา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา เจ้า เจ้า
เจ้าหันหลังไม่กระเสียหันหลังให้เจ้า
เจ้า โอ้ยเนาะ เอ้ยเฮ็ดอันหันหลังเพิ่นก็หันหลังมาให้ค่ะพระเจ้าค่ะได้ยินค่ะเขาไม่เลิกกดแทรกไปเด้อนะคะเขาไม่เลิกกดแทรกไปค่ะ เจ้า เจ้ามาค่ะนางบีจะแกงคั่วหนูด้วยค่ะแม่เจ้าขาคอมเมนต์ไม่วิ่งนะจ๊ะ โอเควันนี้หญิงรถอารมณ์ดีจริงๆค่ะ กระยานคนจ้า มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งสำนันดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ ซอ เอาท่องแล้วซอ โอเคเก่งมาก นะคะเก่งมากค่ะพระเจ้าขายังรอดแบบว่าแบบพูดมีแบบลูกคงลูกคอด้วยนะคะพระเจ้าขา เพียงแต่คิดว่าในใจ อยากได้ ซอ โอ้ยเก่งมาก เพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ ซอ โอ้ยคนมีลูกคอเขาไม่ได้กดแชร์ออกไปเลยค่ะแม่เจ้าขาใครอยากดูหญิงรถอารมณ์ดีแบบนี้กดแชร์ออกไปอย่าให้ช้าอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า เพียงแต่คิดว่า ในใจ อย่าฟ้าวให้เอ้ยห้องไปก่อนในใจ อยากได้ สอ เก่งมากหญิงรถมีลูกคอแล้วนะคะแม่เจ้าขา เพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ สอ หญิงรถเก่งหลายบ่แม่เจ้าขาหญิงรถเก่งหลายค่ะไม่ได้กดแซกไปค่ะแม่เจ้าขาหญิงรถอารมณ์ดีนะคะหญิงรถอารมณ์ดีโด้มือนี้นะคะเนาะ เฮ้ย สิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทเรื่องนี้ก็ผิดและกติกาโชว์ ใจลาแต่ยังห่วงหาไออยู่ตลอดโชว์หนักขี้เราคิดหอดไอยังเงินกอดกับภรรยาเรา เขาทำตามตังบีนะคะ จบผิดผู้มาช้าถึงสายตามองสิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิดฮอดเจ้า โอ้ยบักสติกมาสุกุนี้ มึงนี่ เจ้าเฮ้ย เอา พอบักสติกมาสุกนั่งบีนี้เสย เฮ้ย
Oh my god เข้าหลาย
เจ้า เจ้า อันตี้ยืมโทรศัพท์หน่อยสิ อันตี้จ๋า ไหนอะ ไออยู่ตลอดขณะที่เราขึ้นหอดไอ้คงยืนกอดกับภรรยาขอบคุณมากๆเลยนะคะมือเจ้าขาขอบคุณหลายๆค่ะแฮง ยืมโทรศัพท์หน่อยวีโบ
วีโวญี่ปุ่นของพีอาตี้
ไป
พี่เอามา
เอามา
หนวดเขาแล้ว
เออ
มาแล้ว
อี
ฮีเลียว บักเลียว
ยูโต
ตอนนี้เหรอ เอาไม่ใช่พี่เอามาแล้วบอก
ยัง
ให้เปรี้ยวมาหน่อย
ซิก็
นวดแล้วแล้วได้
เอาไว้คือเก่า
คือมึงไปนวดเขามึง
คือบ่ไปนวดเขา
นวดเขานั่นของมึง
คือบ่ไปนวดเขาเขากินเขาเป็นบ่ กินบ่เป็น อุ้ยแห่งหน้าตามึงเอ้าลืมคือกันของกูคือกัน
เฮ็ดงานค่ะวันนี้นะคะตากข้าวตากน้ำเก็บข้าวเก็บน้ำแล้วกัน
เออ
Oh my god.
เขาเรียกกดแทรกไฟนะคะพี่เจ้าขาเขาเรียกกดแทรกไฟขอคนละ100แชร์ค่ะ
โอ้โหคนละ100แชร์ เอามาลูกเอามา
Good.
17 11วันนี้12
มีไม่มีขาตั้งกล้องอีกเหรอ
อันนี้ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ของคุณไม่ได้มาใช่ไหม
เอา
อีไวตี้
บ่ต้องตั้งรหัสก็ได้เลยแห่งโทรศัพท์มึงอ่ะ
เดี๋ยวเขาสิโอนเอาเงินล้าน
บ่มีคุณค่า เอาอีหลีค่ะเอาบอกกับนางบีแน่บอกกับจิงโรดแน่
จะมีผู้ใดว่ากับกู
บ่มีผู้ใดบอกกับมึงอีหลีแหละ บ่มีผู้ใดบอกกับมึงอีหลีแหละสติ๊ก
มึงบอกว่ากับกู
กูบ่เว้านำเด้ กูเป็นคนยิงตัว มึงก็บอกกับยิงโรดนะแม่
เจับมา
บอกกับน้องนะแม่
จับมาจังจี บ่ทุบ
อย่าทุบ
ฮักกดมา กด บ่ทุบ
หนู เอา12 คูณ 30
นางบีเฮ็ดอีหยังอีก
ไลฟ์
นางบีเฮ็ดอีหยังกับโทรศัพท์อันดี มึงเฮ็ดซองไลฟ์สดบ่
Yes.
เป็นหยังบ่เฮ็ดซ้ำสี่ไลฟ์สด ฮ่
เจ้า สวัสดีนะคะแม่เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอนตี้ ผู้ใดเอิ้นพี่แอนตี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะแม่เจ้าค่ะ มาเลยนะคะ มีไลฟ์ตัวนี้ด้วยนะคะเจ้าค่ะ นำไปขึ้นสองไลฟ์นะคะ ตอนนี้นะคะแม่เจ้าค่ะ ขึ้นสองไลฟ์นะคะ เอา
เฮ้ เฮ้ เฮ้
หญิงโรสกับไอ้สติ๊กอยู่พี้แล้วค่ะแม่เจ้าค่ะ หญิงโรสกับไอ้สติ๊กอยู่นี่นะคะ อ๋อ ทางเพจ PC Go เราก็ไลฟ์ ฮะ
จริงก็โทรเอียง
ไม่ พี่ไลฟ์เพจทูตัวนี้ อันนั้นพี่ไลฟ์เพจโก
เว้าก่อน
เออ ฟาดทั้งสองเลยค่ะ
ห้องแป้งบ่
มาดูกันเลยนะคะคุณเจ้าขา มาเบิ่งกันนะคะ ป้าตั้งปีตั้งโตงามแฮง
ฮักนางบีบ่
ตั้งโตงามแฮง
ฮักนางบีบ่
เดี๋ยวพี่ลงเพจนี้ดีกว่า ลงเพจโกไปขึ้นต่อที่เพจทู เจอกันที่เพจนางบีทูนะคะคุณเจ้าขา นะคะ เจอกันที่เพจนางบีทูนะคะ
ขาตั้งกล้องอันนี้เลย
อยู่ใส่ บ่